ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะเป็นช่วงวันอังคารแล้วเนาะช่วงกลางสัปดาห์ปกติก็จะเป็นฟุตบอลยุโรปแต่ว่าฟุตบอลยุโรปก็จบรอบแรกกันไปนะตอนนี้ก็เป็นฟุตบอลลีกมาทดแทนเนาะเพราะว่ามันต้องอัดโปรแกรมก่อนฟุตบอลโลกนะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลยูโรป้าก็จับฉลากไปเมื่อวานแล้วเดี๋ยวมีเวลาว่างตรงไหนเดี๋ยว Soccer Sniper มาสรุปให้ฟังแล้วกันนะว่ามีใครเจอใครบ้างนะก็มีคู่ <laughs> บิ๊กแมตช์หลายคู่เลยนะสำหรับที่จับฉลากไปเมื่อคืนในยูโรป้าลีกแล้วก็ทางฝั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะมาถึงบอลของเราวันนี้นะเป็นบอลลีกเนาะวันนี้เลือกเป็นลาลิก้าสเปนนะเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะวันนี้เล่นกันที่บ้านของโอซาซูน่าสนามเอสตาดิโอเอลซาแดนะเตะกันเวลาตีสามครึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้างโอซาซูน่าเจอกับทางฝั่งบาร์เซโลนาวันนี้เล่นกันที่บ้านของโอซาซูน่านะอุณหภูมิ สิบสาม องศาแล้วก็ไม่มีเมฆไม่มีฝนนะก็ถือว่าอากาศดีเลยนะมาดู head to head กัน head to head ของคู่นี้ใน หก แมตช์หลังสุดนี้เป็นทางฝั่งบาร์ซ่าชนะได้สามนะเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นโอซาซูน่าชนะได้หนึ่งครั้งนะนัดล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นทางฝั่งบาร์ซ่ากดไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยแต่วันนั้นเล่นกันที่บ้านของบาร์ซ่านะวันที่เล่นกันที่บ้านของโอซาซูน่าล่าสุดนี้เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะแต่ head to head โดยรวมนี่บาร์ซ่ายังดูดีกว่านะบาร์ซ่าชนะสามเสมอสองแล้วก็ทางโอซาซูน่าชนะได้หนึ่งครั้งเท่านั้นเองมาดูตารางคะแนนกันหน่อยตอนนี้บาร์ซ่าอยู่จ่าฝูงนะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะเป็นจ่าฝูงยาวนะเพราะว่าเมื่อคืนเรอัลมาดริดมีโอกาสแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแต่ก็ทำพลาดไปนะเรอัลมาดริดแพ้ไปเมื่อคืนก็วันนี้บาร์เซโลนาแข่งที่หลังนะก็ถ้าได้สามแต้มก็จะหนีเรอัลมาดริดไปเป็นห้าแต้มนะตอนนี้มันนำเรอัลมาดริดอยู่สองแต้มนะตอนนี้บาร์ซ่ามีสามสิบสี่เรอัลมาดริดมีสามสิบสองเนาะถ้าวันนี้บาร์ซ่าชนะก็จะเป็นสามสิบเจ็ดก็จะหนีเรอัลมาดริดไปห้าแต้มก็ถือว่าหายใจได้สะดวกเลยตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ที่หนึ่งนะแข่งสิบสามนัดมีสามสิบสี่คะแนนชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเท่านั้นเองนะบาร์ซ่านี่ปกติในเกมลุกเรารู้อยู่แล้วนะบาร์ซ่าเกมลุกดีแต่ปีนี้มาแปลกนะบาร์ซ่าเกมรับดีนะสิบสามนัดเพิ่งเสียไปสี่ประตูเท่านั้นเองเรอัลมาดริดว่าเหนียวเหนียวเรอัลมาดริดยังเสียไปสิบสามลูกเลยนะบาร์ซ่านี่เสียแค่สี่ถือว่าน้อยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยกันแล้วกันว่ามันจะเป็นค่าเฉลี่ยที่น้อยเท่าไหร่นะส่วนโอซาซูน่า ตอนนี้ทำผลงานได้ดีเลยในฤดูกาลนี้เนาะตอนนี้ขยับมาอยู่ในพื้นที่ยุโรปเลยนะสำหรับโอซาซูน่าตอนนี้อยู่ที่ห้านะแข่งสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สี่ก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นโอซาซูน่ามาเลยนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางนะวันนี้มาเจอของแข็งเนาะมาเจอจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ที่หนึ่งนะโอซาซูน่าอยู่ที่ห้านะนี่คืออันดับในตารางคะแนนมาดูฟอร์มล่าสุดกันฟอร์มล่าสุดของโอซาซูน่าห้าแมตช์หลังสุดนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะนัดหลังสุดนี่เพิ่งชนะเซลตาบิโก้มาได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะริวบาโยเดลิดได้สองประตูต่อศูนย์เรียกว่าสองนัดหลังสุดนี่ชนะได้ทั้งสองนัดเลยนะสำหรับโอซาซูน่าส่วนบาซ่าหกแมตช์หลังสุดนี่ชนะห้าแพ้แค่หนึ่งนะแพ้ไป หนึ่งนัดก็คือแพ้บาเยิร์นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้เยอะซะด้วยนะแพ้ สามศูนย์ นะเล่นในบ้านโดนบาเยิร์นอัดไปสามบาซ่าก็ต้องร่วงลงไปเล่นในทางฝั่งยูโรปาลีกนะแล้วก็ จับฉลากแล้วเนาะเมื่อคืนบาซ่าต้องไปเจอกับแมนยูนะในยูยูโรปาลีกนะก็ถือว่าเป็นกระดูกชิ้นโตเลยนะของทั้งคู่นะบาซ่าก็น่าจะยากนะเจอกับแมนยูแมนยูก็น่าจะยากมากด้วยล่ะเจอกับบาซ่านะก็หล่นไปสำหรับบาซ่านะก็หลุดเส้นทางของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอยู่ยูโรปาลีกเนาะฟอร์มหลังสุดของบาซ่าสามนัดหลังสุดนี้ชนะทั้งหมดนะในบอลลีกนะเจอกับบาเลนเซียชนะ หนึ่งศูนย์ เจอกับพิลเซนชนะ สี่สอง แล้วนัดล่าสุดเจอกับอาเมเรียชนะสองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะในช่วง สองสาม แมตช์หลังสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งคู่นะสำหรับบาร์เซโลนาแล้วก็โอซาซูน่าเดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียของโอซาซูน่าแข่งสิบสามแมตช์ยิงได้สิบห้าเสียสิบสองก็ถือว่า เกมรุกไม่ดีนะแต่เกมรับพอใช้ได้นะโอซาซูน่ามาถึงจุดนี้ต้องเรียกว่ามาด้วยเกมรับเลยนะส่วนบาร์เซโลนาสิบเก้าแมตช์ยิงได้สี่สิบสามเสียสิบหกนะก็ค่าเฉลี่ยเกมรับเนี่ยไปเสียเยอะก็คือไปเสียทางฝั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเพราะในกลุ่มนั้นมีทั้งอินเตอร์มีทั้งบาเยิร์นนะก็โดนไปเยอะละสำหรับบาร์ซ่าถึงทำให้ตกรอบเลยนะแต่ว่าถ้านับเฉพาะในลีกเองนะบาร์ซ่าเพิ่งเสียไปแค่สี่ประตูนะเจอกันในลีกนี้บาร์ซ่าเกมรับอย่างใช้ได้เดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นกันหน่อยมาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งโอซาซูน่าจะมีกิเก้ซาวิโรนะก็ยังเจ็บอยู่นะก็ลงสนามไม่ได้แล้วก็มีเซจิโอเฮเรล่ายังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งบาซ่านี่เจ็บหลายตัวนะเริ่มตั้งแต่ชาวกุนเด้เมมฟิสเดปายเซกี้โรเบโตอาราโยแล้วก็แฟรงเคสซี่นะลงสนามไม่ได้ทั้งหมดนะห้าตัวนะก็ น่า สนใจตรงกองหลังของบาซ่านะทั้งชาวกุนเด้แล้วก็ทางอาราโยนะก็ลงสนามไม่ได้อาราโยตอนนี้เป็นตัวจริงแล้วเนาะเป็นตัวหลักแทนในทางเคลาปิเก้ที่แขวนสตั๊ดไปนัดที่แล้วแล้วตอนนี้อาราโยเป็นตัวจริงก็ยังเจ็บอยู่นะแล้วก็ชาวกุนเด้นี่เอามาเล่นเซนเตอร์ก็ได้หรือเล่นแบ็คขวาก็ได้ก็เจ็บทั้งคู่นะดูแล้วปัญหาของบาซ่าในนัดนี้น่าจะอยู่ในแผงหลังเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกัน มาเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านโอซาซูน่าก่อนวันนี้มาตั้งรับเต็มตัวนะ สี่ห้าหนึ่ง นะ โกเป็นแฟร์นันเดสนะ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นกาเซียสองตัวเลยนะ ชื่อกาเซียกับกาเซียนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นซานเชส ทางฝั่งขวาเป็นเปน่า มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นโอลอส ตอโร แล้วก็โกเมส ทางฝั่งซ้ายเป็นอวีล่า ทางฝั่งขวาเป็นบาจ้านะ ข้างหน้าเป็นบูดิเมียนะ ตัวเดียวนะ เป็นหน้าเป้า ส่วนทางฝั่งบาซ่าต้องปรับเยอะเลยในแผงหลังเนาะ เล่น สี่สามสาม วันนี้ ต้องโยกมาร์กอส อลองโซกับทางแอนเดรส คริสเซนเซนนะ คู่หูจากเชลซีจากฤดูกาลที่แล้วนะ ฤดูกาลนี้ย้ายมาบาซ่าทั้งคู่ก็ต้องมาเล่นเซนเตอร์คู่กันนะ โกเป็นมาร์คอันเดเตสเตเกน ส่วนทางฝั่งซ้ายเป็นบาลเด้นะ ทางฝั่งขวาเป็นเฮกเตอร์เบเยรินนะ มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวก็น่าจะเป็นชุดนี้ยาวแล้วเป็นกาบี้ เบรดี้ แล้วก็แซโจบุสเกตนะ ข้างหน้าสามตัวมีลาฟินยา เลวันดอฟสกี้ แล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะ ดูตรงกลางดูข้างหน้าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ แต่กองหลังน่าจะมีปัญหาเพราะขาดเซนเตอร์ตัวจริงสองตัวไปเนาะ ก็ต้องขยับ ตัวสำรองอย่างคริสเซนเซนมา แล้วก็ ขยับแบ็กซ้ายอย่างมาร์กอส อลองโซมายืนเซนเตอร์ก็อาจจะมีปัญหาบ้างละนะสำหรับเกมรับของทางบาร์เซโลนาเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนบาร์เซโลนาต่ออยู่หนึ่งลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งควบสามจากข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน ก็ต้องมองไปทางทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนานะต่อให้โอซาซูน่าฟอร์มดีนะทางบาร์ซ่ากองหลังไม่ดีนะแต่ไม่ใช่กองหลังไม่ดีดิกองหลังดีแต่ว่าวันนี้เป็นตัวสำรองนะระบบยังอยู่นะแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวเล่นเนาะเอาทางคริสเซนเซนกับทางมาร์กอสอลองโซเข้าไปยืนเล่นแทนแต่ผมเชื่อว่ากองหลังของบาร์ซ่าก็น่าจะมีงานน้อยอะนะเพราะว่าบาร์ซ่าเกมลุกดีอยู่แล้วเนาะบาร์ซ่าน่าจะ ขึงเกมลุกทั้งเกมแล้วก็ดูจากแผนที่โอซาซูน่าใช้ด้วยก็ สี่ห้าหนึ่ง นะก็มาตั้งรับเต็มตัวแล้วก็รอสวนกลับนะคิดว่าบาร์ซ่าก็น่าจะกดทั้งเกมแหละวันนี้ราคามาหนึ่งลูกนะสถิติ head to head ดีกว่านะตัวในเกมลุกดีกว่าอะไรดีกว่าทั้งหมดก็น่าจะไม่น่าจะพลาดนะสำหรับทางบาร์ซ่านะหนึ่งลูกน่าจะมีมาลุ้นลูกที่สองกินเต็มดีกว่านะถ้ายิง หนึ่งศูนย์ ก็ชนกันไปถ้ายิงลุ้นลูกที่สองได้ก็น่าจะกินเต็มกันไปโอซาซูน่าก็ เกมลุกไม่มีอะไรเลยนะแต่เกมรับเหนียวนะแต่ก็มาเจอกับบาร์ซ่านี่ก็น่าจะเป็นของหนักของแรงนะทั้งเลวานทั้งเดมเบเล่ทั้งลาฟินยานะก็น่ากลัวเลยนะวันนี้เลือกไปทางบาร์ซ่านะบาร์ซ่าต่ออยู่หนึ่งลูกผมเลือกต่อไปทางบาร์ซ่า สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ดีว่ามีความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ